เราจะไปคิดตำหนิศาสนานั้นศาสนานี้คิดตำหนิคิดไปยังไงยิ่งเป็นความผิดของตัวเอง เพราะปกติมันผิดอยู่แล้วทำไม่มีอะไรผิด ถ้าผิดไม่เรียกว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วนิยายธรรมนำสัตว์ให้พ้นจาก ทุกข์ได้โดยลำดับจริง ธรรมคุณก็สวดกันอยู่นี้ ตลอดเวลาไม่เหลือทุกวันทุกคืนสวากขาโตภตาธัมโมเนี่ย พระธรรมพระพุทธเจ้าตรัส ชอบแล้ว หรือตรัสดีแล้ว สันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติจะพึงเห็นเอง คือเห็นองค์ธรรมแท้นะ เห็นเอง อากาลิโก ธรรมมีอยู่ตลอดกาล เช่นเดียวกับจิตมีอยู่ตลอดกาล โอปนยิโก เอหิปัจจุโกโอปนยิโก เอหิเป็นสิ่งที่ท้าทายอยู่ภายในตนสัจธรรมเฉพาะอย่างยิ่งสองอย่าง ประกาศท้าทายเราอยู่ตลอดเวลาเราจะสู้หรือไม่สู้รบหรือไม่รบ ทุกข์กับสมุทัยประกาศ อยู่ในหัวใจเราทั้งทางร่างกายชาติปิยุขาชราปิยุขามรณะปิยุขังนี้ประกาศทางกาย เรื่องของทุกข์ โศกะไปเรื่อยๆกันนั่นนั่นเป็นทางใจนั่นนะ โศกะหมายถึงใจ โศกะไปเรื่อยๆโคโดมนัสปาย สัพพิยุขาอภิยสัมปโยโคโลนี่ เกี่ยวกับทางใจ นี่ทุกข์ ทางกายทุกข์ทางใจ แสดงให้ เห็นได้ชัดอยู่ภายในจิตใจ นี่แหละที่ว่าสันทิฏฐิโกโอ้ที่ว่าเอหิ เอหิปัจจุโกท่านจงดูท่านบอกเรานั่นเองเอหิท่าน ตะวังมาท่านเอหิจงจงดูดูตรงที่นี่ สอแสดงธรรมสอแสดงอยู่ที่นี่ทุกข์ก็สออยู่ที่นี่ สมุทัยคืออะไร นี่แต่จะทำสองอย่างนี้เด่นอยู่เวลานี้ หากสติปัญญาของเรายัง ยังไม่เด่นอันนี้ต้องเด่นอยู่ซะก่อน ดูให้ดีพิจารณาให้ดี นั่นที่ราคาชากตาปตะปตราจานิมีก็อยู่ที่ดังกามหาวัฒนายุวัฒนาแน่ สิ่งที่สหรคตไปด้วยความ รื่นเริงบันเทิง นั่นเป็นไปจากอะไรเป็นไปจากกามตัณหาวัฒนาวิภวตัณหาแน่ ว่าไง แสดงในจิตนี่นี่คือสัจธรรมประเภทนี้ เอหิจงดูที่นี่ คือเอหิน้อมใจเข้ามาดูที่นี่นะ ถ้าเป็นกิริยาของคนก็เอหิจงมา แต่นี่เป็นเรื่องของธรรมเป็นเรื่องของกระแสของจิต เอหิจงย้อนเข้ามาดูที่นี่เข้ามาที่นี่เนี่ยบอก สร้างขึ้น เรื่อง มรรคปฏิปทา พยายามสร้าง อย่าถอย เราอย่าเห็นความทุกข์ในวัฏสงสารที่เราเคยแบกเคยหามมานี่ว่าเป็นของเล็กน้อยไม่ใช่เล็กน้อย โลกจมไปด้วยสิ่งทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้แหละ เงยหัวไม่ขึ้นงอยกไม่ขึ้นก็เพราะทุกข์นี้เบียดบังคับ ทุกชาติชั้นมันนะไม่มีใครเหนือทุกข์ไปได้เลยก็เพราะไม่มีใครเหนือกิเลสไปได้เลยนั่นแหละ ทุกข์ธรรมดาของธาตุของขันธ์ถ้าไม่มีกิเลสเข้าไปแทรกก็พอทำเนาแต่ส่วนมากพอเกิด วิการขึ้นมาในธาตุขันธ์ส่วนใดส่วนหนึ่งกิเลสจะเข้าไปแทรกทันทีคือเกิดความเสียใจไม่อยากให้เป็นเกิดความโกรธกวายขึ้นมานี่กิเลส โรคทางใจแทรกเข้าไปแล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นก็ต้องถูกกดตลอดเวลา โลกไม่มีใครที่จะเหนือทุกข์นี้ไปได้อยู่ใต้อำนาจของทุกข์ ถ้าต้องปฏิบัติให้รู้ สติเอาให้ดี ตั้งตรงไหนมันขาดไปเลยเลย ทำใจให้เด็ดอย่าอ่อนแอ พระพุทธเจ้าไม่ใช่ผู้อ่อนแอ ธรรมก็มีบทใดที่สอนคนอ่อนแอ ปฏิบัติให้จริงให้จัง กำหนดลมก็เอาจริงเอาจังกับลมอย่าไปคิดคาดคิดหมายกับผลอันใดที่เกิดจะเกิดขึ้นวิธีใดลักษณะใด อย่าไปคาดเป็นการทำลายเหตุที่กำลังทำทำลาย งานของตนที่กำลังทำให้เสียไปไม่สืบต่อ นั่นแหละการสร้างเหตุที่จะให้ผลเกิดขึ้น คือเรากำหนดอยู่ด้วยสติรู้อยู่ด้วยสติเช่นกำหนดอานาปานสติเพื่อความสงบ เป็นอันเป็นผลก็จะปล่อย ลม กับความรู้ให้สัมผัสสัมพันธ์กันทั้งเข้าทั้งออก อยู่อย่างนั้น จิตไม่ไปไหน บังคับกระแสจิตไม่ให้มันส่งออกไปนอกมันจะเทสลายนะปกติเพราะนิสัยของจิตเป็นอย่างนั้น จับจดจับ ไม่เอาอะไรจริงๆจังๆถ้าเรื่องของกิเลสมันจริง ถ้าเรื่องของธรรมมันเป็นมันจับจด อย่างเรื่องดีใจเสียใจแล้วมันติดอย่างนั้นทั้งวันทั้งคืนเป็นอารมณ์ครุ่นคิดอยู่นั่นไม่มีเวลาปล่อยวางมันจริงมันจังถ้ากับเรื่อง กองทุกข์เรื่องกิเลส แต่เรื่องธรรมมันจริงจังเพราะมันยังไม่เห็นผล พอที่จะให้จิตใจจริงจัง เมื่อเห็นผลแล้วมันเกิดความจริงจังขึ้นมาตามส่วนแห่งผลที่ได้ปรากฏมากน้อย นี่สำคัญ เวลากำหนดให้สงบตั้งท่าเอาให้สงบไม่สงบเหลือไม่สงบเอาค้น ค้นบังคับให้ให้สติติดตามจะดูอันไหนดูไหนให้รู้ให้จ่อกันไปโดยลำดับเหมือนกับนักโทษหรือผู้ต้องหาถูกบังคับด้วยสติ ไม่งั้นไม่ได้นะจิตคอยจะทะเลถลายเราทำนั่นแหละหวังเอาความสุขอยู่เรื่อยๆด้วยการปล่อยใจนั่นแหละคือการปล่อยกิเลสเข้ามาทุ่มของ ทุกข์โดยการบังคับบัญชาจิตใจของตนชื่อว่าทำงานแท้ชื่อว่าฝึกทรมานจิตหรือฝึกทรมานกิเลสที่มีอยู่กับจิตแท้ ต้องทำอย่างนั้นให้จริงให้จัง ผมอยากได้ยินหมู่เพื่อนได้รู้เห็นธรรม ไม่ว่าขั้นสมาธิขั้นใดไม่ว่าปัญญาขั้นใด เราอยากเห็นเพราะเราสอนเพื่อสมาธิสอนเพื่อปัญญาสอนเพื่อมรรคผลนิพพานต่อหมู่เพื่อน ไม่ได้ลดละการสอนทั้งหลายสอนอย่างนี้ทั้งนั้น สอนจากรู้เห็นจริงๆแล้วการสอนนี้ก็ไม่ได้อวดสอนด้วยความจริงที่ได้รู้ได้เห็นมาจริงๆไม่ได้ไปด้นไปเดาจากทางไหนมาสอนด้วยนะเพราะฉะนั้นถึงพูดด้วยความอาถรรพ์ทุกแง่ทุกมุมแน่ใจว่าไม่ผิด เพราะเราปฏิบัติมาอย่างนี้ ถ้าหากว่าผิดจะรู้ได้อย่างไงเนี่ยมันแน่ในเหตุว่ามันถูก ผลจึงปรากฏขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็นำนั้นมาสอนทั้งขั้นสมาธิทั้งขั้นปัญญา มันอยากจะให้หมู่เพื่อนจริงจัง มันได้เห็นความจริง จิตมันสงบลงไปแค่ไหนแต่มันรู้ว่าเป็นผลแค่นั้น มีความสงบเยือกเย็นแล้วการที่จะพิจารณาทางด้านปัญญานั้นเป็นเรื่องสำคัญ สมาธิคือความสงบมันไม่ว้าวุ่นขุ่นมัวไปกับสิ่งใดๆแล้วนะควรแล้วในการที่จะพิจารณา เรื่องธาตุเรื่องขันธ์ภายนอกภายในไม่ต้อง กำหนดกฎเกณฑ์ไม่มีประมาณว่าข้างนอก หรือข้างในได้ทั้งนั้น แล้วแต่จิตในขณะนั้นมีความชอบมีความถนัด ในเวลานั้นเหมาะสมในเวลานั้นจะพิจารณาอะไร เอาให้รู้ให้เห็นพิจารณาอสุภะอสุภังเอาดูคลี่คลายออกจนหมดทุกชิ้นทุกอันเป็นไร ไม่ให้จิตมันปล่อย ตัวออกจากนั้นไม่ให้จิตมันวางไม่ให้จิตมันทะเลถลายไปจากรูปภาพนั้นดูมันทุกระยะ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 ให้มีแต่ความรู้กับภาพนั้นปรากฏเท่านั้นอย่าให้อะไรเข้ามาแทรก มีความที่มีความรู้กับ ภาพที่เราปะตั้งขึ้นมานั้นปรากฏอยู่โดยเฉพาะนั้นคือสติมันข้อไว้ ไม่ให้มีสามเข้าไปให้มีหนึ่งคือความรู้นี้ซึ่งสัมปยุตด้วยสติสองภาพที่ปรากฏดูให้ชัดเจนคลี่คลาย เวลาพิจารณาไปพิจารณามันจะเพลินลืมเนื้อลืมตัวร่างกายนั่งอยู่ก็เหมือนไม่มี เพลิน เป็นภายเป็นภายนอกเอาพิจารณาภายนอกย่นเข้ามาภายในย้อนเข้ามาภายใน ก็เป็นแบบเดียวกันอีกพิจารณา ไปหมดทุกแง่ทุกมุมซึมซาบไปหมดด้วยความเพลินในการพิจารณาให้เห็นชัดเจน เราจะไปคาดหมายผล อยากให้มันแล้วมันเสร็จไปอย่างนี้ไม่ได้นะ การพิจารณาอยากให้แล้วให้เสร็จไปนี้ ไม่ถูกพิจารณาตามความจริง อยู่กับความจริงรู้มันจะรู้ความจริงไม่รู้อันอื่น ความอยากไม่เกิดประโยชน์อะไร อยากให้เสร็จให้สิ้นไปเฉยโดยความรู้เจ้าของก็ไม่สามารถที่จะให้รู้พอเสร็จพอสิ้นไปได้พอปล่อยวางไปได้ มันก็ปล่อยไม่ได้ ต้องพิจารณาให้มันจริงมันจัง ถึงขั้นมันอัศจรรย์อัศจรรย์จริงๆถึงยังไม่หลุดพ้นมันก็อัศจรรย์ให้เห็นชัดๆความสงบเพียงสมาธิเท่านั้นก็เป็นความสุข จิตที่มีความสงบตัวแล้วไม่วุ่นกับเรื่องโลกเรื่องสงสารเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องกามราคะ อะไรเหล่านี้ ถ้ามันไม่สงบแล้วมันไปนะ มันเยิ้มเยิ้มเยิ้มเรื่อย นี่เคยเป็น เวลาเรียนหนังสือ ก็ไม่เห็นมันยุ่งมันเหยิงวุ่นวายอะไรกับเรื่องกิเลสประเภทอันนี้ เวลาจะออกปฏิบัติจะเข้าด้ายเข้าเข็มจริงๆมันชักรวดเร็ว ได้ยินแต่เสียงถ้ามันชักอะไรขึ้นมาภายในจิตแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามันแสดงถึงอวัยวะนะมันอะไรในจิตชอบกลชอบกล มันรวดเร็ว เป็นลักษณะราคะ มันแสดงภายในจิต แยกให้รู้นะท่านั้นนะไม่ได้หมายถึงว่ามันมากยิ่งกว่านั้น เนี่ยทำไมจิตนี่เวลามาปฏิบัติจริงๆแล้วทำไมมันจึงรวดเร็วขนาดนี้เป็นอันนี้แต่ก่อนไม่เห็นมันเป็นความจริงมันก็เป็น แต่เราไม่ได้สนใจเฉย ทีนี้เรามีสติ มันจึงเหมือนกับว่ามันเป็นได้รวดอย่างรวดเร็ว เมื่อมีสติดูมันก็รู้ เหมือนอย่าง ความคิดความปรุงของเราทั้งหลายเนี่ยเราจะปรุงไปไหนเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าเราไม่มีสติมันปรุงทั้งวันแล้วก็ไม่ไม่กำหนดกฎเกณฑ์ว่ามันปรุงมากปรุงน้อยเพราะมันปรุงทั้งวัน แต่พอมีสติจ่อเท่านั้นมันจะ กระเพื่อมออกมานี่มันรู้มันจะกระเพื่อมออกมานี่มันรู้นี่มีแต่ความคิดเท่านั้นกวนจิตเนี่ยมันก็รู้แล้วนะ เมื่อกำหนดดูจริงไม่เห็นมีอะไรกวนจิตมีแต่ความปรุงมันคอยจะกระเพื่อมมาเรื่อยๆเพราะสติครอบดูอยู่นี่ สติครอบเดี๋ยวเป็นลักษณะจะกระเพื่อมออกมาพอเป็นลักษณะจะกระเพื่อมออกมากำหนดตัวลักษณะนั้นมีลักษณะหนุนๆกำหนดตัวหนุนนั้นมันก็ดับไปดับไป มันมีลักษณะอะไรขึ้นมาเอานั่นเป็นเป้าหมายกำหนดตรงนั้นมันก็ดับไปดับไปมันปรุงไม่ได้ ถึงเราต้องได้เห็นโทษของมันและเห็นเรื่องความปรุงของจิตได้อย่างชัดเจนว่ามันจะมันกระเพื่อม มันจะแยกออกมานี่มันเป็นลักษณะหนุนๆออกมานี่นี่ นี่คือเรามีสติ ดูมันมันรู้มันปรุงเรื่องอะไรก็รู้ ถ้าไม่มีสติแล้วทั้งวันก็ไม่รู้ นี่แหละที่มันไปเกี่ยวข้องกับรูปกับเสียงอะไรทำให้เกิดความ แปลกๆภายในจิตได้อย่างรวดเร็วก็เพราะเรามีสติ แต่ก่อนเราไม่มี มันติดพันอยู่กับอะไรถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงจริงจน จะแบกไปไม่ไหวมันก็ไม่รู้ เพียงขนาดนั้นมันไม่รู้เพราะจิตไม่มีสติจิตไม่ ตั้งอกตั้งใจอะไรนะ พอมาปฏิบัติมันเป็นอย่างนั้นของเรา จึงได้ยิ่งขมักเขม้นยิ่งได้ บังคับบัญชากันหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้า จนจิตมีความสงบ เย็นที่นี่เรื่องนี้ค่อยจางไปจางไปที่นี่เราก็ยิ่งเน้นหนักลงตรงนี้ให้มาก จนกระทั่ง มันหายไปเรื่องเหล่านั้น สงบสบาย นั่งอยู่ก็สบาย คือความคิดความปรุงปรุงได้ แต่ที่ใจมันคิดปรุงไปเรื่องนอกๆนาๆอย่างที่มันเคยไปแบบทะเลสลายมันไม่ไป จิตที่มีความสงบตัว ได้ และสงบจนมีรากฐานอย่าง ความสงบภายในตัว มีรากฐานสมาธิแล้วมันไม่ยุ่งกับเรื่องอย่างนั้น มันก็อยู่ในความสุขอันนี้ติดอยู่ในนี้ สบายอยู่ในนี้ ทีนี้พอมันเป็นความสุขอย่างนั้นพอ เป็นความสงบได้บ้างนั้นให้พิจารณา เปลี่ยนวาระกันกับการ ทำความสงบ นี่เป็นวิธีที่ถูกต้องไม่เนิ่นช้า วิธีนี้ไม่เนิ่นช้าเป็นการเสริมปัญญาไปในตัว ขุดค้นไปในในโอกาสตามโอกาส คือเปลี่ยนวาระกับการเข้าสมาธิ ในขณะที่จะต้องการความสงบไม่ต้องเอาเรื่องของปัญญามายุ่ง ทำหน้าที่เดียวเท่านั้นไม่สนใจกับปัญญาเลยเหมือนกับเราไม่เคยมีปัญญา จะตั้งหน้าเหมือนกับคนจะนอนหลับตั้งหน้าจะหลับถ่ายถ่ายเดียวไม่ต้องไปคิดไปปรุงอะไรมันก็หลับง่ายๆ ถ้าธาตุขันธ์ไม่มีการอย่างอื่น เราตั้งท่าให้จิตสงบ ด้วยสติบังคับอยู่เท่านั้นไม่ต้องสนใจกับเรื่องปัญญาใดๆทั้งหมดในขณะนั้น มันก็สงบลงได้ พอสงบมาได้เป็นกำลังแล้วจากนั้นไปเราจะพิจารณาทางด้านปัญญาเอาที่นี้ด้านปัญญาสมาธิไม่ยุ่งไม่เกี่ยวเนี่ย นี่เรียกว่าทำงานเต็มเม็ดเต็มหน่วยทำ ให้สงบเรียกว่าสมถะก็ให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ต้องเอาปัญญาเข้ามายุ่งวิปัสสนาเข้ามายุ่ง เวลาจะพิจารณาวิปัสสนาเพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงตามความจริงทั้งหลายที่มีอยู่ในขันธ์ในจิตนี้ก็เอาจริงเอาจัง ไม่ต้องสนใจกับเรื่องสมาธิมันจะไปไหนก็ช่างสมาธิเวลานี้เราทำงาน เอาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมันรู้แจ้งเห็นจริง พิจารณาแล้วพิจารณาเล่าเกิดความซึ้งภายในจิต ทำมันเข้าใจจริงมันซึ้งนะซึ้งเข้าไปในจิต แล้วไม่ มันปล่อยวางเองจริง มันปล่อยวางไปปล่อยวางไปค่อยเบาลงไปเบาลงไป ปัญญาขั้นเริ่มแรกต้องพาฝึกหัดพาค้นพาคว้าเหมือนเราพาเด็กทำงานที่ยังไม่เคยงาน แม้แต่ทางสมาธิก็ต้องถูกบังคับบัญชาให้ ทำ ด้วยสติไม่งั้นมันเผลอทะเลถลาย นี่พอจิตได้ได้ผลทางสมาธิแล้วมันก็ไม่ต้องบังคับ มันทำหน้าที่มันเอง พอถึงขั้นปัญญา เริ่มขั้นเริ่มแรกต้อง พาขุดพาค้นพาพิจารณา จนกว่าว่าเห็นผลของปัญญาแล้วที่นี่ปัญญาจะค่อยก้าวเดินออกเองละทีนี้ รู้จักวาระตัวเองวาระสมาธิวาระปัญญา ใครจะทำหน้าที่ทางด้านจะทำหน้าที่ด้านปัญญาเรื่องสมาธิเวลาใดมันรู้ในตัวเอง และเอาจริงเอาจังกับหน้าที่นั้นนั้นไม่ให้ก้าวก่ายกันนี่เรียกว่าทำถูกต้อง ไม่เคยปฏิบัติมา ถ้ามันเลยเถิดมันก็เลยความเลยเถิดนั้นมันเป็นครูสอน เช่นอย่างนอนไม่ได้ทั้งวันนี้นอนไม่ได้กลางคืนทั้งคืนนอนไม่ได้เพราะความเพลิดเพลินในการพิจารณาทางด้านปัญญา เราก็รู้มันเลยเถิด เวลาพิจารณาผ่านไปแล้วมันก็ย้อนกลับมารู้หมดว่าโอ้ตรงนั้นคดโค้งไปตรงนั้นเลยเถิดอะไรอะไรก็รู้ ตรงนั้นพอดีรู้ นี่จึงต้องสอนไว้ก่อนให้ถูกต้องทีเดียว โดยไม่ต้องไปคาดไปเดาอะไรเพราะครูอาจารย์สอนไว้แล้วโดยถูกต้อง จะจับลงตรงไหนอวัยวะ นี่เรา ที่แรกเพ่งเป็นเหมือนกสิณ จะจับตรงไหนสติจ่อตรงนั้น อืม จะกำหนดหนังตรงนั้นสติจ่อลงตรงหนังนั้นเอาหนังนั้นมันจะขึ้นสูงลงต่ำไปไหนเลื่อนลอยไปไหนไม่ ให้รู้อยู่ตรงนั้นรู้อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวก็ค่อยลืมเนื้อลืมตัวลืมสัญญาความคาดความหมายเข้าไปเข้าไปมีแต่ความรู้กับภาพนั้นปรากฏอยู่เด่นชัดเด่นชัดแล้วเดี๋ยวก็ค่อยกระจายออกกระจายออกกระจายออกทั่วถึงหมดสารพังร่างกาย ความเปื่อยความเน่าความผุพังอะไรความปฏิกูลโสโครกมันเห็นประจักษ์กับจิตเกิดความจิตน้าละอาใจ หรือเกิดความสลดสังเวชแต่จิตใจนั้นเบาลงไปลำดับเบาลงไปเบาลงไปแทนที่จะโศกเศร้าหงอยมันเป็นนะ พอเห็นโทษของสิ่งนี้แล้วเรื่องอุปทานมันค่อยจางไปจางไปในขณะนั้น เอาจนจะพังทลายลงไป ด้วยอำนาจพิจารณาทางด้านปัญญา ที่เวลาเราพิจารณาทีหลังเราจะยึด สิ่งที่เราเคยรู้เคยเห็นแล้วมาปฏิบัติไม่ได้นะ มันเป็นสัญญาอารมณ์กำหนดใหม่ เอาอุบายวิธีใหม่ในปัจจุบันถึงจะเป็นอุบายวิธีเก่าก็ตามแต่ให้มันเกิดในวงปัจจุบัน ตั้งหลักลงที่เก่านั่นแหละเช่นเรากำหนดอวัยวะตรงไหนที่เราเคยไม่ปล่อยตรงนั้นจับตรงลงตรงนั้นเลย และจ่อลงตรงนั้นอีกเหมือนกันนั่นแหละ แต่เราจะไปฆ่าเมื่อวานนี้เป็นอย่างนั้นวันนี้ เมื่อเช้านี้เป็นอย่างนี้อย่าไปฆ่า ให้จ่อลงในวงปัจจุบันมันจะเป็นไปกว้างไปแคบให้มันเป็นในวงปัจจุบันให้มันเป็นไปเองของมัน นี่เราจะทราบได้ชัดว่าการพิจารณานี้ไม่เหมือนกัน เราคนเดียวกันพิจารณาในจุดเดียวกันแห่งอวัยวะ แต่ความรู้ความเห็น ต่างๆในสกุลกายนี้จะต่างกัน วันนี้พิจารณาเห็นอย่างนี้อย่างนี้ วันหลังพิจารณาเห็นอย่างนั้นนั้นแต่รวมแล้วเป็นสัจธรรมด้วยกัน การเห็นการรู้เหล่านั้นเป็นสิ่งที่ถอดถอนกิเลสได้ด้วยกันนั่น เราจะให้มันเป็นเหมือนเก่าเหมือนเก่าไม่ได้อย่าไปคาดไปหมายให้เป็นความจริงขึ้นมาความจริงในขณะที่ทำนี้มันเป็นยังไงขึ้นมาให้ดูตามความจริงนั้นเราอย่าเอา อดีตสัญญาอดีตเข้ามาทับมาถมอันนี้ให้เป็นไปอย่างนั้นนั้นแล้วไม่ได้เรื่องนะ นี่ที่เรียกความจริงและพิจารณาความจริงมันปรากฏภายในจิตอย่างไหนตามความจริงนั้น มันจะรู้กว้างรู้แคบอะไรก็รู้ มันเห็นมันจะเร็วหรือช้าก็ตาม ถ้าเอาความจริงจับไว้เสมอไม่ปล่อย บางทีมันก็เร็วเข้าใจได้เร็วบางทีมันเข้าใจได้ช้าอย่าไปเร่งช้าไม่ช้าให้มันเข้าใจเป็นที่พอใจ ในการพิจารณา ในด้านปัญญา พอเข้าใจเรื่องปัญญาเห็นคุณค่าของปัญญาแล้วทีนี้ไม่ต้องบอกมันออกเองปัญญาในหมุนติ้วติ้วติ้วความเพียรก็เป็นความเพียรทั้งวันทั้งคืนเดินเดินนั่งนอนเว้นแต่หลับเท่านั้น ไปไหนมันจะหมุนตัวติ้วติ้วเลยนั่นแหละที่นี่หมุนแก้กิเลสอย่างนี้แต่ก่อนมันผูกมันมัดตัวเอง ด้วยสมุทัยความคิดความฟุ้งเฟ้อเหิมไปในเรื่องต่างๆไม่มีวันมีคืนเดินเดินนั่งนอนทีนี้พอสติปัญญาเกิดขึ้นแล้วมันจะเพิกจะถอน ในความมัดตัวด้วยกิเลสด้วยสมุทัยทั้งหลายที่นี่เพิกถอนออกด้วย มรรคคือสติกับปัญญาแล้วหมุนติ้วติ้วนี่ กิเลสขาดลอยไปขาดลอยไปวันละเล็กละน้อยเข้าใจชัดเจนกิเลสตัวนั้นหลุดไปกิเลสนี้หลุดไปรู้ได้ชัดด้วยปัญญา เพราะฉะนั้นเราถึง กล้าพูดได้เต็มปากว่ากิเลสทุกประเภทถอนด้วยปัญญาทั้งนั้น ถอนด้วยสติปัญญาทั้งนั้น สมาธิจะละเอียดแค่ไหนก็ตามมันเป็นเพียงว่าจับกิเลสเข้ามารวมตัว กิเลสแต่ก็ยังไม่ตายนั่น ว่า ฆ่ากิเลสอย่างหยาบได้ด้วยศีลอย่างกลางได้ด้วยสมาธิอย่างละเอียดได้ด้วยปัญญามันพูดกันเฉยๆคือมันสงบตัวเข้าไปกิเลสอย่างหยาบมันก็สงบตัวเข้าไปเวลามันจะตายมันจะขาดจริงๆมันขาดด้วยปัญญาอ่า ขาดด้วยปัญญาศีลนี่เหมือนกัน เราได้ระมัดระวังอะไรไม่ให้มันทำบังคับเอาไว้พอถึงขั้นปัญญาไม่ต้องบังคับมันเข้าใจเองมันไม่ทำเองนั่น มันก็เรียกว่าฆ่ากิเลสประเภทที่มันอยากทำ อยากฝ่าฝืนศีลนั้นได้ด้วยปัญญา กิเลสประเภทไหนพ้นปัญญาไปไม่ได้ มันเพลินจริงไม่สมาธิไม่ค่อยมีนะอย่างผม ถือมันมีอยู่แล้วแต่ก่อนแต่ระยะนั้นสมาธิมันไม่มี มันเป็นปัญญาไปหมด แต่จะให้เป็นว่าสมาธิไม่มีเหมือนอย่างเริ่มแรกฝึกหัด สมาธิที่ยังไม่มีไม่ใช่อย่างนั้นนะสมาธิไม่มีในขั้นนี้มันมันมีแต่เรื่องการค้นคว้าต่างหากไม่ได้หมายถึงว่าสมาธิไม่มีเหลืออยู่เลย ไม่ได้หมายอย่างนั้นสมาธินี่ทุ่มไปทางปัญญาทั้งหมดเอาไปหนุนปัญญาหมดพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นเวลาจะพักมันต้องได้ยับยั้ง ห้ามกันยับยั้งกันเต็มที่เต็มฐาน พอ จิตมันถอยออกจาก ความยับยั้งมันก็พุ่งถึงงานเลย นะ นี่สัจธรรมฝ่ายมรรคเป็นอย่างนี้ เมื่อฝ่ายมรรคมีกำลังมากเพียงไร ความดับทุกข์จะดับไปเรื่อยๆดับกิเลสก็ชื่อว่าดับทุกข์นั่นเอง ทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะกิเลสจะดับไป เพราะอำนาจของมรรคคือปัญญาสติปัญญา ทุกข์ในขันธ์เป็นอีกประเภทหนึ่ง ทุกข์เพราะกิเลสมันมีทุกข์ในขันธ์ไม่ใช่กิเลสก็มี เจ็บท้องปวดหัว จิตใจไม่เสียใจจิตใจไม่ไปกำเริบกับสิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าเป็นทุกข์เฉพาะขันธ์พระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลายท่านก็เป็นประเภทนี้ แต่จิตใจท่านไม่ยุ่งไม่เกี่ยวจิตเป็นจิตขันธ์เป็นขันธ์ทุกข์เป็นทุกข์เวทนาอะไรเป็นเวทนานั้นๆต่างอันต่างจริงท่านไม่เข้า ไม่ให้มีความเชื่อมโยงหรือคละเคล้ากัน พวกเราไม่เป็นอย่างนั้นเจ็บที่ตรงไหนไอ้เรื่องสมุทัยมันจะเข้าแทรกให้เป็นกองทุกข์ขึ้นมาภายในใจนี่ ที่ไม่อยากให้เจ็บไม่อยากปวดเสียอกเสียใจนั่นแหละที่นี่ เป็นการเสริมสมุทัยภายในจิตเลยเป็นโรคภายในจิตอีกทีเป็นทุกข์ภายในจิตอีกทีเป็นทุกข์สองชั้น ก็ยิ่งหนัก เราพิจารณาได้เห็นทุกขสัจนี้ ไม่เห็นตอนเอาเป็นเอาตาย ไม่เห็นอย่างชัดเจน ทุกขสัจอริยอริยสัจสี่เป็นของจริงมันจริงภายในจิตจริงๆจนหาที่ค้านมาโอ้ คำว่าทุกขังอริยสัจจริงอย่างนี้เหรอนั่น สมุทัยอริยสัจจริงอย่างนี้เหรอจริงอย่างนี้เหรอจริงอย่างนี้เองนั่นมันชัดชัดชัดนี่เรียกว่าสันทิฏฐิโกคือเห็นเองจากการปฏิบัติของตน เห็นเป็นลำดับลำดับ ทีนี้กระแสของจิตที่ไม่เคยเกี่ยวเนื่องเกี่ยวโยงกับอะไรที่ได้เกิดเป็นภพเป็นชาติมันบอกอยู่ในจิตหมด ถึงเราจะนับภพนับชาติของเราระลึกชาติเราได้ไม่ได้ก็ตาม เชื้อของจิตที่มันเคยต่อภพต่อชาติมามันบอกอย่างชัดๆนี่คือเชื้อของภพ ไม่มีเชื้อนี้มันจะเกิดไม่ได้เมื่อมันมีเชื้อนี้แสดงว่ามันเคยเกิดมาแล้วสักเท่าไหร่นับไม่ได้เชื้อนี้คือเชื้อแห่งความเกิดแท้ๆเห็นได้ชัดหนัก นี่แหละเป็นเครื่องวัดอดีต ความเกิดมากี่ภพกี่ชาติวัดอยู่กับจิตที่ มีมีเชื้ออันจะทำให้เกิดอยู่เสมอภายในตัวเอง นี่เมื่อถอนเชื้อนี้ออกได้หมด ยังเหลือแต่ความใจที่บริสุทธิ์ล้วนๆแล้วไปเกิดที่ไหนที่นี่เนี่ย บอกชัดๆว่าหาทางเกิดไม่ได้ จะเอาอะไรมาเกิดไม่สืบต่อกับอะไรทั้งหมดไม่เกี่ยวโยงกับอะไรทั้งหมด ไม่ติดไม่พันอะไรเป็นเอกเทศ แล้วที่นี่ภพนี้มาจากไหนมันไม่มี ข้างหน้าจะเกิดหรือไม่เกิดบอกได้ชัดเจนแล้วปัจจุบันนี้จะเอาอะไรไปเกิดปัจจุบันนี้บริสุทธิ์แล้วเกิดไม่ได้ข้างหน้า จะเอาความเศร้าหมองมาจากไหน มันบอกทั้งอดีตที่เป็นมาบอกทั้งปัจจุบันที่กำลังสอด มีเชื้ออยู่นั่นน่ะ ควรแก่การเกิดอยู่ จะเกิดภพละเอียดก็ตามเกิดภพสูงขนาดไหนก็ตาม ก็คือเชื้อพาให้เกิดยังมีอยู่นั่นแหละ พอดับอันนี้ลงด้วยปัญญา อย่างแจ้งชัดแล้วนั้นก็ขาดสะบั้นกันไปเลย อดีตที่เคยเป็นมาที่ ที่ผ่านมาว่าเราเคยพบเราเคยเกิดเคยตายเป็นความเชื่อแน่ภายในจิตเพราะเชื่อนี้เป็นสาเหตุ มันก็ขาดจากกัน ปัจจุบันก็รู้เท่าว่าไม่ยึดกัน ไม่มาถือปัจจุบันนั้นมาเป็นตนเป็นของตนอีกรู้เท่าเป็นความจริงอยู่ประเภทหนึ่ง อนาคตก็หาทางเกิดมาได้เมื่อปัจจุบันนี้ ยุติ ไม่มีอะไรเป็นเครื่องกำเริบสืบต่อไม่มีเยื่อใยอะไรแล้วหมด รู้ได้ชัดนั่นแหละท่านว่านัตถิกานิปุณพโว ความเป็นอยู่ของเราไม่มี ไม่มา ในธรรมจักรกัปปวัตนสูตร อะไรที่ว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา ลืมไปแล้ว ธรรมหยิบยกเอาอย่างนี้มันลืมผม เพราะธรรมจักรผมสวดได้ตลอด ทุกวันนี้ผมสวดได้ตลอดทั้งผม แต่เวลาจะมาหยิบเอาตอนใดตอนหนึ่งมันทับลืมลืม อันนี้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 มันจะมาชาติ อันนี้มันจะมาชาติขึ้นมา นี่เป็นชาติสุดท้าย ให้มัน มาชาตินาทีดานิปุณพโว ต่อไปนี้ความเป็นเอกไม่ไม่มีความเป็นอีกเกิดอีกไม่มี อย่างนั้นคือวุฒิตังพรหมจริยัง การประพฤติพรหมจรรย์เพื่อการถอดถอนกิเลสทั้งหลายได้สิ้นสุดลงไปเพียงแค่นี้ หรือพรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้วมันก็ว่างั้น พูดง่ายๆก็เสร็จกิจจิตละก็เสร็จจิตบำเพ็ญให้จิตยิ่งขึ้นไปกว่านี้ก็เสร็จ ละกิเลสประเภทใดก็เสร็จเอาอย่างนี้ก็ได้จิตอะไรกตังกรณีนังกรณีอย่างจิตที่ควรจะทำทุกในการละในการบำเพ็ญนี่ได้ทำเสร็จสิ้นแล้วนปรังอิสายติปชานาติจะทำกว่านี้ไม่มีเพราะรู้ชัดแล้วรู้รอบคอบแล้วแน่ ในธรรมจักรกับพระสูตร อยู่ตรงนี้ สิ้นสิ้นที่นี่นะสิ้นที่ใจ ใจคือตัวภพตัวชาติ กลืนเอาเชื้อแห่งภพแห่งชาติไว้ในตนหมด เพราะฉะนั้นการแก้จึงต้องแก้เข้าไปแก้เข้าไปกระแสใดมันเกี่ยวข้องพิจารณาขึ้นมันเกี่ยวกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสอะไรต้องพิจารณาเข้าไปพิจารณาเข้าไป จนกระทั่งถึงขันธ์ตัวเอง รูปขันธ์ก็ว่าเรารูปบอกเป็นเราเวทนาสุขทุกข์อะไรก็เป็นเราสัญญาสังขารวิญญาณเป็นเราแยกมันเห็นชัดเจน ว่าอะไรเป็นเราอะไรไม่เป็นเราดูให้มันเห็นเป็นความจริงแล้วหาเราไม่เจอ มันมีแต่ความจริงแต่ละส่วนส่วนเขาไม่รู้ความหมายของเขาเลย เขามีความหมายอะไรกับเขาแต่เราไปให้ความหมายเขาแล้วเราไปหลงเขาแล้วไปติดเขาความทุกข์มาหาเรา ย้อนมาหาเราเพราะอุปทานไปหลงเขาแล้วยึด พอพิจารณาให้เห็นตามความจริงแล้วอุปทานมันจะไป ทนอยู่ได้ยังไงมันก็ถอนตัวออกมาต่างอันต่างจริง เรื่องกันไปจนกระทั่งถึงอวิชชาที่ว่า เมื่อขันธ์ห้าก็รู้เท่าทันแล้ว มันก็รวมเข้าไปอยู่ในจิตอันเดียวเท่านั้น พิจารณารู้เท่าทันนั้นเอง มันก็หมดปัญหา รู้เท่าทัน ฉะนั้นจะทำอะไรให้ยิ่งกว่านี้ไปอีกไม่มี ทำให้ยิ่งอะไร ธรรมชาตินั้นมันก็ยิ่งขย่อนมัชฌิมาโดยหลักธรรมชาติแล้วเนี่ย คือมัชฌิมาปฏิปทาในทางภาคปฏิบัติเป็นอย่างหนึ่งก็เพื่อมัชฌิมาในหลักธรรมชาตินั่นเอง ก้าวไปโดยมัชฌิมาแห่งข้อปฏิบัติ เพื่อถึงมัชฌิมาในหลักธรรมชาติ แล้วก็หมดปัญหา การปฏิบัติธรรม เอาให้จริงให้จัง มรรคนิพพานรออยู่แล้วเวลานี้ รออยู่ในวงสัจธรรม มรรคผลนิพพานไม่นอกเหนือไปจากสัจธรรม สัจธรรม เบื้องต้นคือทุกข์สมุทัยเป็นเครื่องปิดกั้นทางเดิน เพื่อมรรคผลนิพพาน มรรคปฏิปทามีสมาธิเป็นต้นสมาสมาธิเป็นที่สุดนี้คือเครื่องมือบุกเบิก ทุกข์สมุทัยเหล่านี้ ออกเพื่อเดินได้สะดวกสบายนิโรธคือความดับ คือสิ่งนี้ขาดไปขาดไปทุกข์ขาดไปกิเลสขาดไป ด้วยมรรค กิริยาที่ขาดไปเรียกว่านิโรธเนี่ย เลยจากทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไปนั้นคืออะไร นั่นแหละคือผู้บริสุทธิ์ นี่อยู่ตรงนี้ไม่อยู่ที่ไหน อย่าไปคาดนะคาดของผลนิพพานอย่าไปคาด เสียเวลาเปล่าทำให้เกิดความสงสัยสนเท่ยิ่งเสียไป เป็นเรื่องสมุทัยไปอีก อย่าหนีจากสัจธรรม ทุกข์ให้รู้ให้พิจารณาให้เห็นทุกข์เป็นความเป็นเพียงเตือนเฉยเพื่อให้พิจารณาหาสาเหตุ ของทุกข์มันมาจากตรงไหน มีเรามีของเราเป็นสำคัญ นั่นตัวประธานค้นไปค้นไปจนกระทั่งเห็นความจริงของ กายเห็นความจริงของ เอออะไรไป